สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเมาส์ก๊อกโดยเฉพาะเลยนะครับที่มีข่าวลือหึ่งหนาหูนะครับว่าจะมีการเทขายกว่าเกือบเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น บิตคอยน์หรือไม่ ซึ่งก็มีโอกาสได้ทำให้ตลาดคริปโต crash อีกรอบหนึ่งได้หรือไม่นะครับเรโด crash แล้ว crash อีกหรือว่าหลุมแล้วหลุมอีกนะครับซึ่งก็วันนี้จะเอาข้อมูลต่างๆที่รู้ได้รวบรวมมาเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆก็คิดว่าน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเต็มๆนะครับผมก็อย่างเช่นเคยนะยังไงถ้าใคร ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะหรือว่าจะกดคอมเมนต์ กันมาก็ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog เนาะไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ใส่เป็นอีโมจิมากันก็ได้นะครับผมรวมถึงเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการกดปุ่มจอยนะครับหรือว่าจะดูในเรื่องของตัว Exclusive Content นะครับสามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ดูในเรื่องของตัวเนื้อหา Exclusive Content ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อวานนี้ผมเพิ่งโพสต์ในส่วนของเนื้อหาอันใหม่เข้าไปให้นะครับผมก็คิดว่าน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การ support กันโดยเสมอมานะครับรักเลยนะครับรักเลยโอเคก็ กดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ตลาดหุ้นอเมริกากันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าอุ่มอ่วมแล้วก็วันศุกร์ก็คือปิด ด้วยตัวเลขที่ค่อนข้างสวยนะครับลบ หนึ่งพัน เนาะสำหรับดาวโจนส์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ตอนนี้ก็ถือว่านักลงทุนค่อนข้างจะปวดอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของตลาดหุ้นที่อเมริกาในขณะในวันนั้นนะฮะที่มีการถูกเทขายอย่างหนักเนาะหลังจากที่ทางเฟดเขาได้ออกมาพูดใน ไวโอมิงถูกต้องไหมแจ็คสันโฮนะครับแปดนาทีนะครับซึ่งก็ตอกย้ำให้กับพวกเราได้เห็นว่าเฟดจะเดินหน้า อย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพื่อที่จะสู้กับเงินเฟ้อที่จะให้มันเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ให้จงได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งไม่ว่าจะแลกในเรื่องของ คนจะเจ็บปวดอยู่พอสมควรนักธุรกิจภาคส่วนต่างๆจะได้รับผลกระทบต่างๆนานาก็ต้องเป็นสิ่งที่ pay the price นะครับหรือว่าต้องจ่ายมันนั่นแหละเนาะซึ่งถ้าไม่จ่ายในครั้งนี้ถ้าเงินเฟ้อมันหนักขึ้นไปเนี่ยมันจะหนักยิ่งกว่าอันนี้ทางเฟดเขามองแบบนั้นเนาะซึ่งก็ต้องยอมรับนั่นแหละนะครับผมก็เลยจะทำให้ตอนนี้ตลาดค่อนข้างที่จะแดงอ่วมๆไม่แดงอ่วมหรอกแดงมากเลยนั่นแหละนะครับผมก็เอารูปนี้มาให้กับพวกเราได้ดูเนาะ Stock Market Crypto Market นะฮะเรียกได้ว่าเฟดเหมือนจะเปิดประตู ด้านหลังรถตรงนี้ก็อาจจะเป็นเทกระจาดนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ สุดๆนะครับผมซึ่งก็มูลค่าที่หายไปเนี่ยจากตลาดอเมริกาในหนึ่งวันนะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่ง มูลค่าตลาดหุ้นอเมริกาที่หายไปเนี่ย มากกว่ามูลค่าตลาดทั้งคริปโต ในขณะนี้เสียอีกนะครับ เพราะว่าตลาดคริปโตตอนนี้มันอยู่ราวๆแบบเกือบเกือบหนึ่ง trillion อะไรแบบนี้นะซึ่งจุด peak มันอยู่ราวๆสาม trillion ถูกต้องไหมหรือว่าสามล้านเหรียญนะครับสำหรับตลาดคริปโต แต่ตอนนี้มัน เรียกได้ว่าเงินหายออกไปค่อนข้างเยอะจนเหลือหนึ่ง trillion มั่งหรือว่าไม่ถึง trillion บ้างอันนี้นะครับผมก็ถือว่าหายไปอยู่อย่างหนักนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็พอมีกันในเรื่องของทางเฟดหรือว่าทางคุณเจอโรม พาวเวล เสร็จไม่นานก็ได้มีข่าว FUD ใหม่นะครับผมจากทาง The Altcoin Hub นะซึ่งก็ถือว่าเป็น FUD ไม่ได้เป็น fact นะครับยังไงระมัดระวังในการเสพข่าวกันด้วยนะครับผมซึ่งเขาได้ออกมาบอกนะว่า เอ็ม ที Gox Exchange เจ้าดังสมัยก่อนที่โดนแฮ็กไปนั่นแหละนะครับผมเรียกได้ว่าปล่อยเหรียญหรือว่าที่มีเคสมีคดีเนี่ยปล่อยเหรียญ หนึ่งแสนสี่หมื่น บิตคอยน์ให้กับ คนที่เป็นเจ้าหนี้นั่นแหละ แล้วเขาก็มองว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บิตคอยน์นี้ตอนที่แจกให้กับคนที่มีบิตคอยน์สมัยนู้นหรือว่าที่เอาเข้าไปฝากในสมัยปี สองพันสิบสี่ เนี่ย จะเอาออกมาเทนะครับ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่า tomorrow โอ้โห ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งก็ หลายคนก็น่าจะด่ากันอยู่พอสมควรนะ ซึ่งก็หลายคนมองว่าเป็น fake news นะครับผมเป็น fake news เนาะซึ่งก็ตอนนี้เต็ม Twitter นะครับ ก็คือ Terra Crash เห็นไหม ร่วงแท่งนี้ ทรี เอ ซี Cash หรือว่าอ่า Crypto Bank ตอนนั้นที่ crash ตาม Terra ถูกต้องไหม โอ้โห เตรียมเป็น เอ็ม ที Gox ที่จะ crash ลงไปถึง หมื่น ต้นๆ ประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลงไปจริงแบบนั้น หรือ จะมีการเทของ เอ็ม ที Gox จริงหรือไม่นะครับผมอันนี้ระมัดระวังในเรื่องของการเสพข่าวสารกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลใน Facebook ของพี่นิรันดร์นะครับ พี่นิรันดร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่โดนไปเหมือนกันเนาะสำหรับบิตคอยในในช่วงเมาก๊อกในสมัยตอนปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ ซึ่งในอีเมลนี้นะครับไม่ได้ระบุในเรื่องของ วันที่จะ โอนเหรียญคืนให้กับนักลงทุนอะไรแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งพี่นิรันดร์มองว่ารอมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนตัวไม่คิดว่าจะได้คืน ภายในสิงหาคมนี้นั่นเองนะครับผมรวมถึงการคืนเนี่ยจะคืนเป็น แล้วแต่เนาะ fiat แล้วก็คืนเป็นเหรียญคริปโตนั่นแหละนะครับ สามารถที่จะเลือกได้นั่นเองเนาะประกอบกับนะฮะในการ survey ของทาง Reddit เนี่ย เขาบอกว่ามากกว่าครึ่งที่คนจะได้รับ Bitcoin คืนเนี่ยโอเค จะถือ Bitcoin ต่อไป แล้วก็โอเคมีมีบางส่วนที่จะเทขายนั่นแหละนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูนะครับผมไอ้เงิน fiat ที่จะคืนเนี่ยทาง trustee หรือว่าคนที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการคืน Bitcoin ให้กับลูกเจ้าหนี้เนี่ย ก็จะต้องมีการทยอย liquidate ไปแล้วแหละ หรือว่าคือไม่ใช่ว่าพอวันคืนปุ๊บก็จะเปลี่ยนจาก Bitcoin ไปเป็น fiat ตุ้มเลยอะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งเขามองว่าทีม trustee เนี่ยนี่เป็นนักการเงินทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่แค่นักกฎหมายนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ ไม่ไม่น่าที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งกังวลกันและกันในณขณะ นี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับประกอบกับคุณอีริกวอลนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง คนที่มีสถานะเดียวกันกับพี่พี่นิรันดร์เนาะหรือว่าเป็น creditor หรือว่าเป็นเจ้าหนี้นั่นแหละนะครับ เขาบอกว่า the repayment system หรือว่าระบบที่ที่จะโอนเงินคืนเนี่ยยังยังไม่ไม่มีให้เห็นหรือว่ายังไม่ไลฟ์ เลยนั่นแหละในขณะนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้ไปบล็อกไอ้ the altcoin hub อันนี้นะครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับผมว่ากันไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ตอนนี้ทำให้นักลงทุนค่อนข้างกลัวอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับในส่วนของ เอ็ม ที จี โอ ตัว Trustee Balance เนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้ ก็ยังไม่ได้มีการเทอะไรแต่อย่างใดนะครับในอ่า balance ใน เอ็ม ที จี โอ Trustee เนี่ยยังอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน btc อยู่เลยนะอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Glassnode นะครับก็อัปเดตข้อมูลล่าสุดให้กับเพื่อนๆเลยในณขณะนี้นะครับก็เลยได้ว่ายังไม่มีปัญหาหรือว่ายังไม่ได้เทอะไรแต่อย่างใดในตอนนี้เนาะประกอบกับ Exchange Net Flow ในณขณะนี้นะครับเรียกได้ว่า ยังไม่ได้มีการโอนหรือว่าไม่ได้มีจำนวน volume ที่มันสูงหรือว่าไม่ได้มี Bitcoin จำนวนเยอะๆเข้ามาใน Exchange ในช่วงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ากลับกันนะเป็นตัว Bitcoin เสียเองนะครับที่ออกนะครับไม่เข้านะครับผมเหมือนที่หลายๆคนกลัวในณขณะนี้เนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ข้อมูลในตอนนี้ก็ยังไม่ได้บ่งบอกนะครับว่าจะ เฮ้ยไม่มีการเทแน่มันคงไม่ใช่เป็นแฟกต์แบบนั้นแต่หมายถึงว่าเท่าเท่าที่เราดูข้อมูลต่างๆที่มีในณขณะนี้ ไม่น่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูวันที่เขาปล่อยออกมาจริงๆเนาะว่า จะทำให้คนเทหรือไม่แต่ผมคิดว่าบางส่วนก็มีคนเทนั่นแหละแต่ก็ นะก็คือมันตอนปี สองพันสิบเจ็ด ราคา บิตคอยน์มันอยู่ ห้าร้อยหกร้อย เหรียญนะเพื่อนๆ ห้าร้อยหกร้อย เหรียญตอนนี้มัน สองหมื่น นี่กำไรมหาศาลมากๆแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงแล้วกันที่ต้องจับตามองแต่ในขณะนี้ยังไม่ได้มีทีท่าอะไรที่บ่งบอกว่าจะมีการเทเกิดขึ้นนั่นเองยังไงก็ใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆนะ ผมเห็นแล้วผมคิดว่าหลายคนน่าจะกังวลอยู่ในขณะนี้นะครับทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู whale อันดับสามที่ทาง Bitcoin Chain กันบ้างนะครับหรือว่าคนที่รวยอยู่บน On Chain Bitcoin เลยนั่นแหละในขณะนี้นะครับก็คือเป็น address ใหม่ ที่เพิ่งเกิดมาไม่นานนี้เองไม่รู้เป็นของใครนะครับสถาบันการเงินเจ้าไหนก็ไม่รู้นะครับเรียกได้ว่าช่วงเดือนเจ็ดเนาะที่ผ่านมานะครับซื้อ Bitcoin ไปรวมๆแป๊บเดียวปาเข้าไปเป็นแสนๆน่ะเพื่อนๆตอนนี้มีการถือ Bitcoin อยู่ราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน btc ในขณะนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เท่าที่เราดูก็ไม่ได้มีการเทขายอะไรไปแต่อย่างใดนะเรียกได้ว่ามีการซื้อเก็บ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  เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆในขณะนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูแหละเนาะว่า whale อันดับสามเจ้านี้ที่ซื้อ Bitcoin ต้นทุนเราๆ สองหมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม ประมาณเนี้ย จะคิดผิดหรือว่าคิดถูก นั่นเองนะครับผมแต่ที่แน่ๆถ้าเราดูในเดือน สิงหาคมนี้ก็น่าที่จะปิดเดือนนี้กันด้วยความแดงอร่ามนะครับผมแล้วก็เดือน September เดือนหน้าก็ต้องรอดูว่าจะแดงหรือว่าจะเขียวนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเอ็ด เรียกได้ว่า เกินครึ่งก็มักจะแดงนะสำหรับเดือนหน้านะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะไม่แดงก็ได้ยังไงก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเดือน April ก่อนหน้านี้เนาะที่ส่วนใหญ่จะเขียวถูกต้องไหมเรียกได้ว่าเป็นสิบปี แดงอยู่แค่สองปี กลายเป็นแดงซะอย่างนั้น <laughs> นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหแซงเลยนะครับผมนะก็เดือนนี้ September นะครับส่วนใหญ่แดง September ส่วนใหญ่แดงเป็น เป็นเดือนที่แดงที่สุดแล้วแหละนะครับผมเฉลี่ยทั้งทั้งปีเนี่ยอุ่มๆเลยนั่นแหละนะครับ จะแดงหรือไม่สำหรับเดือนหน้าก็ต้องรอจับตา กันดูต่อไป นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องข่าวของ Mastercard กันบ้างนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเนาะไม่ได้มีแต่แค่ Mastercard นะครับ Visa Mastercard นะครับก็ได้จับมือร่วมกับทาง Binance เนาะอันนี้เป็นโปรเจกต์นำร่องนะครับกับทาง อาร์เจนตินานะครับที่จะให้คนเนี่ยใช้บัตรเครดิตเออบัตรเครดิตเนี่ย Mastercard เนี่ย เอาไปรูดแล้วมันก็จะ คือรูดได้เลยนะแต่มันก็จะไปตัดเงินที่อยู่ในตัวแอป Binance หรือว่า Exchange เจ้าดังอย่าง Binance นั่นแหละนะครับผมซึ่ง ทาง Binance นะครับก็ได้เอามาบอกนะครับผมว่าการทำในครั้งนี้เนาะที่เป็นโปรเจกต์นำร่องเนี้ย มันจะเป็นการทำให้ gap หรือว่า cryptocurrency กับการใช้จ่ายชีวิตประจำวันทั่วๆไปเนี่ย มันลดลงมาหรือว่าทำให้ cryptocurrency เนี่ยมันสามารถได้ใช้งานในการ payment ต่างๆทั่วโลก ผ่านทาง Mastercard ได้จริงๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ใหญ่เนาะแล้วก็ น่าจับตานะครับว่า ประเทศอื่นๆจะมีให้ใช้ได้เร็วๆนี้หรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นการทดลองใช้อยู่เลยนะโอ้โหถ้าเรามองว่าโอ้โหมันเป็นช่วงนึงที่แบบ มันเป็นจุดที่ค่อนข้าง early มากๆนะสมมติถ้าเรามองในแง่ของแบบเฮ้ยตอนนี้ cryptocurrency เพิ่งที่จะมาจับกับทาง Mastercard ที่จะเอาไปเริ่มใช้งานเองนะครับยังไม่ได้แบบเฮ้ยอยากจะรูดก็รูดแบบมีทุกการ์ดอะไรแบบนี้ยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะตอนนี้เพิ่งที่จะเริ่มเนาะซึ่งก็จะเริ่มที่ทางลาตินอเมริกาอย่างอาร์เจนตินาก่อนนั่นเองในอนาคตเขาก็บอกว่าก็จะขยายไปทั่วโลกนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูเนาะว่าในไทยจะมีแบบนี้เมื่อไหร่นะครับรวมถึงในณขณะนี้นะครับขอแจ้งเตือนนิดนึงเนาะก็คือ ซี ดี ซี Action Zone ของลุงโฉลกตอนนี้ปรับเป็นแดงแล้วนะครับถ้าใครซื้อตาม เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า Action Zone หรือว่าเขียวแดงของลุงโฉลกเนี่ย เขียวแล้วก็ปรับเป็นแดงแล้วนะเผื่อถ้าใครลืมนะครับผมเขียวตอนนี้ตอนนี้ปรับเป็นแดงก็ยังไงควรทำตามวินัยเนาะก็สามารถที่ออกกันได้นะครับผมถ้าเราเข้าเขียวตรงนี้ก็ต้องขายตรงนี้เพราะมัน หลุดไปแดงถูกต้องไหมแล้วถ้ามันเขียวค่อยเข้าใหม่นะครับรวมถึงคนที่เข้าตาม Trade Setup ใน EBOOK เส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ สามสิบเก้า day เนี่ย หก วันเนี่ย confirm หก วันตอนนี้ก็แดงแล้วนะยังไงก็ ออกกันได้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะยังไงก็ขาดทุนนิดหน่อยนะครับในขณะตอนนี้เนาะประกอบกับถ้าใครใช้ชาร์ตสอง day ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่าชาร์ตสอง day ถือว่า เพิ่งให้เข้านะครับผมเรียกได้ว่าชาร์ตสอง day ค่อนข้างที่จะได้ผล กำไรค่อนข้างเยอะเนาะแต่ก็ทีนี้ฉะนั้นก็ถ้าใครเข้าด้วยชาร์ตสอง day ในขณะนี้ ถ้าชาร์ตสอง day มันมีสัญญาณให้ขายก็ต้องขายนะครับยังไงทำตาม ระบบทำตามวินัยก็จะสามารถที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้นะเนี่ยยังไงก็มีวินัยกันด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้แจ้งข่าวเนาะเผื่อใครที่เข้าแล้วลืมดู กันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด setup Bitcoin แล้วก็ backtest ย้อนหลังกว่าสิบปีก็ยังไงอย่าลืมกดดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็ดูเนื้อหาได้เลยทันทีนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี กันนะครับผม สวัสดีครับ